เจาะหุ้นฮอตกับทอล์คหุ้นพื้นฐานสัปดาห์นี้ SNNP แนวโน้มไตรมาส สี่ gross margin ยังแข็งแกร่ง กลุ่มธนาคารสินเชื่อและเงินฝากลดลงในเดือนพฤศจิกายน
ติดตามได้ในทุกช่องทางของ InnovestX ทั้ง YouTube และ Facebook ใน episode นี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะหุ้นฮอตกับทอล์คหุ้นพื้นฐานนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ้นปีจริงๆแล้วนะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวา แล้วก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็ก่อนที่เราจะจากลากันไป เราก็มีการมา wrap up ในส่วนของตัวบทวิเคราะห์กันสักนิดนึงนะคะ ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเหงาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงเราสองคนนะคะ ก็น้องกิ๊ฟเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะพี่น้องในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีแบบนี้นะคะ เริ่มที่จะได้ลมหนาวเย็นๆมาแล้วด้วยนะคะ พี่น้องก็เป็นช่วงของการเฉลิมฉลองสังสรรค์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ ในช่วงสิ้นปีแบบนี้ค่ะ ในส่วนของบทวิเคราะห์ของ InnovestX ของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีบทวิเคราะห์นะคะ ที่น่าสนใจของกลุ่มธนาคารรวมถึงกลุ่มที่อยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มด้วยนะคะ สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมาอัปเดตกันนะคะ ในช่วงของท้ายปีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มด้วยตัวบทวิเคราะห์แรกกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มธนาคารค่ะ ซึ่งทางพี่เจี๊ยบกิติมาฝากมานะคะ ในส่วนของตัวเลขสินเชื่อและเงินฝากในเดือนพฤศจิกายนที่เพิ่งมีการประกาศออกมานะคะ โดยถ้าเราลองดูค่ะ ในแง่ของตัวสินเชื่อโดยรวมของกลุ่มธนาคารเนี่ยมันจะมีการลดลงนะคะ ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนเมื่อเทียบกับตอนเดือนตุลาคมนะคะ แนวโน้มเนี่ยลดลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเราลองมาแบ่งดูนะคะ ในกลุ่มธนาคารที่มีสินเชื่อที่ลดลงเนี่ย เราก็จะเห็นในกลุ่มของตัวหุ้น เค ที บี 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 แอล ที ที บี แล้วก็ เอส ซี บี นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยเกิดจากการที่ว่ามีการชำระคืนสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ ทำให้แนวโน้มตรงนี้มันลดลง แต่ว่าในกลุ่มที่เห็นแนวโน้มสินเชื่อที่มีการเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวของ เค เค พี Tisco แล้วก็ตัวของ K-Bank นะคะ ถ้าเราลองมาดูตัวเลข สิบเอ็ด เดือนที่เป็นตัวเลขจริงที่ออกมาเนี่ย เอ่อ ตัวเลขสินเชื่อโดยรวมเนี่ยจะติดลบประมาณสัก ศูนย์จุ จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันเป็นยังไงกับประมาณการของเรานะคะ ต้องบอกว่ามันน้อยกว่าประมาณการที่เรามองเอาไว้ทั้งปีที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้สะท้อนว่ามันมีดาวไซด์ต่อประมาณการของเรานะคะ คือแทบจะเกือบทุกธนาคารเลยที่ตัวสินเชื่อตรงเนี้ยมันเติบโตค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ แต่ว่ายกเว้นตัวของ Tisco แล้วก็ เค เค พี นะคะ ที่ทางเราเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าตัวของสินเชื่อเนี่ยน่าจะมีการเติบโตที่เร่งตัวขึ้นค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวที่เป็นมุมบวกกันบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ยตัวเงินฝากแล้วก็เงินกู้ยืมของกลุ่มธนาคารเนี่ยหดตัวลงประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ month on month นะคะ แล้วก็ซึ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกันกับเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยก็หดตัวมากกว่าตัวสินเชื่อที่หดตัวลงอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month ด้วยกันนะคะ ก็ส่งผลเนี่ยทำให้ตัวอัตราส่วนเงินของเอ่อเงินให้สินเชื่อต่อตัวเงินฝากเนี่ยเพิ่มขึ้นสู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกา ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในระดับที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในเดือนตุลาเนี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ตัวแนวโน้มของตัว นิม เนี่ยถือว่าเป็นบวกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งหมดของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็สรุปเลยว่าตัวสินเชื่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว net interest margin หรือว่า นิม เนี่ยมันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต่อเนื่องมาในส่วนของตัวกำไรนะคะ ภาพกำไรในไตรมาสที่สี่เนี่ย ทางพี่เจฟกิติมาก็มีการคาดการณ์เบื้องต้นนะคะ ว่าน่าที่จะได้เห็นกำไรของกลุ่มธนาคารเนี่ยมีการเติบโต year on year หรือว่าเทียบจากปีก่อนได้ดีต่อเนื่องนะคะในขณะที่ถ้าเทียบจากตอนไตรมาสสามเนี่ยเราอาจจะเห็นมุมมองของกำไรค่อนข้างที่จะทรงตัวนะคะ เนื่องจากว่าตัวประโยชน์บวกจากในเรื่องของตัว net interest margin ที่ดีตรงนี้เนี่ยมันถูกหักล้างจากค่าใช้จ่ายการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นตามปัจจัยฤดูกาลในไตรมาสที่สี่นะคะ มองข้ามไปในปีหน้านะคะ ในปีหน้าเนี่ยพี่เจพก็มองว่าภาพของกำไรของกลุ่มธนาคารทั้งกลุ่มเนี่ยจะโตได้ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะในปีหน้า คือถ้าเทียบเนี่ยเทียบจากปีนี้เนี่ยมันจะเป็นการเติบโตที่น้อยลงนะคะ เนื่องจากว่าในแง่ของปีนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยมองโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะจากเรื่องของตัว net interest margin ที่ขยายตัว ปีหน้าเรามองทั้งกลุ่มเนี่ยกำไรจะเติบโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือตัวของ net interest margin เนี่ยยังมีการเติบโตยังมีการขยายอยู่ แต่ว่าในแง่ของ magnitude เนี่ยมันก็จะน้อยลงเมื่อเทียบจากปีนี้นะคะ ในส่วนของตัวหุ้นเด่นค่ะ หุ้นเด่นที่เราชอบเนี่ยยังคงเป็นตัว บี บี แอล แล้วก็ตัวของ เค ที บี นะคะ ยังคงมี สาม ปัจจัยเด่นของหุ้นตัวนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของตัวเป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องของ net interest margin ที่ขยายตัวมากที่สุดนะคะ มีความเสี่ยงทางด้านคุณภาพสินทรัพย์ที่น้อย รวมถึง valuation เองก็น่าสนใจนะคะ หุ้นเด่นของเราคือตัว บี บี แอล ค่ะ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ สองร้อยสิบ บาทต่อหุ้น และตัว เค ที บี ที่ราคาเป้าหมาย ยี่สิบห้า บาทต่อหุ้นค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวของกลุ่มธนาคารนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ต่อเนื่องมานะคะ ในช่วงที่เป็นช่วงไตรมาสที่สี่ เดือนธันวาคมช่วงเฉลิมฉลองแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องมีการสังสรรค์เนาะ มีการจับจ่ายใช้สอยเข้าไปซื้อขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มมาเพื่อที่จะมาฉลองกันนะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นในวันนี้ที่เราจะมาเจาะกันเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากแนวโน้มตรงนี้ก็คือตัวของ SNNP นะคะ ซึ่งพี่น็อตเป็นนักวิเคราะห์ที่ดูแลหุ้นตัวนี้เองด้วยค่ะ
ค่ะ ทีนี้ก็อย่างที่น้องกิฟบอก ก็ต้องบอกว่าไตรมาสสี่ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราก็ลองอัปเดตกันสักนิดนึงว่าก่อนที่เราจะปิดปีกันไปเนี่ยภาพรวมของไตรมาสสี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะก็จริงๆต้องบอกว่าเรามองว่าไตรมาสสี่เองเนี่ยเราคาดหวังการฟื้นตัวของตัวยอดขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ อย่างที่บอกไปไตรมาสสี่เป็นเป็นช่วงที่เรามีช่วงช่วงฤดูกาลเป็นประเด็นบวกนะคะ แล้วเราก็มองว่าไตรมาสสี่เองเนี่ยในประเทศเองเนี่ยแนวโน้มของความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยน่าจะดีกว่าไตรมาสสามที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในขณะที่ถ้าเราดูภาพรวมแล้วเนี่ยก็เรายังมีความคาดหวังของตัว โรงงานแล้วก็กำลังการผลิตที่เป็นโรงงานใหม่ในประเทศเวียดนามของทางศรีนานาพรหรือว่าทาง SNNP เนี่ยว่าไตรมาสสี่เองน่าจะมีตัวกำลังการผลิตหรือว่ามี capacity ที่ดีขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็มองว่าก็น่าจะเป็นเป็นประเด็นที่มาหนุนในส่วนของตัว gross margin ทำให้ไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะมี gross margin ที่ดีขึ้น แล้วก็ล่าสุดเราอัปเดตมาว่าในส่วนตัวยอดขายของเวียดนามเองเนี่ยปีนี้เนี่ยบริษัทตั้งเป้าอยู่บวกลบอยู่ประมาณแปดร้อยล้านบาท ก็ดูแล้วก็มีโอกาสที่จะสามารถทำถึงได้นะคะถ้าดูแล้วการเติบโตเนี่ยก็ปีที่แล้วเวียดนามเองมียอดขายอยู่ประมาณหกร้อยล้านบาทนะคะแล้วก็ดูโดยภาพรวมเองก็ จากนี้เป็นต้นไปจะเป็นยังไงต่อก็เดี๋ยวเราจะฉายในส่วนของ แนวโน้มของปีหน้าต่อสักนิดหนึ่งนะคะก็คิดว่าในปีหน้าเองเนี่ยช่วงประมาณสักปลายไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะเห็น การออกในส่วนของตัว product ใหม่ของตัวบริษัทด้วยค่ะ
อืมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแล้วถ้าเรามาดูในมุมของภาพรวมของไตรมาสที่สี่เนี่ยในแง่ของผลประกอบการของตัว SNNP เนี่ยจะเป็นยังไงคะพี่น็อตแล้วก็อีกนิดนึงค่ะ เมื่อกี้พี่น็อตพูดถึงเรื่องโรงงานในเวียดนามเนาะเข้าใจว่าก่อนหน้าเนี่ยค่ะตลาดเองเนาะก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องโรงงานใหม่ในประเทศเวียดนามด้วยนะคะเพราะว่าเพิ่งที่จะเริ่มในเรื่องของการผลิตเนาะอีกทั้งในแง่ของเศรษฐกิจเองเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มที่มีแรงกดดันจากการชะลอตัว ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นประเด็นยังไงบ้างคะพี่น็อต
ค่ะก็เดี๋ยวอัปเดตกันไปทีละส่วนละกันนะคะก็ภาพรวมในส่วนของตัวภาพใหญ่ก่อนละกันภาพใหญ่เนี่ยเรามองว่าแนวโน้มของตัวรายได้หรือว่ายอดขายรวมของไตรมาสสี่เองเนี่ยดูแล้วก็อาจจะอ่อนตัวกว่าที่เราเคยมองไว้ก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะคะต้องบอกว่าเชิง quarter on quarter หรือว่าการปรับตัวขึ้นจากไตรมาสสามที่ผ่านมาคิดว่าเกิดขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปเรามี seasonal ในส่วนของ ฤดูการเฉลิมฉลองมาเป็นตัว back up นะคะเป็นตัวสนับสนุนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยฐานไตรมาสสี่ปีที่แล้วเป็นฐานที่สูงมากนะคะเป็นฐานของยอดขายแล้วก็เป็นฐานของรายได้ที่ถือว่าเป็นเอ่อ record high อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยโอกาสที่ไตรมาสสี่ปีนี้จะเติบโตเปรียบเทียบกันกับไตรมาสสี่ปีที่แล้วแบบมากๆเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยเราอาจจะเห็นระดับที่ถือว่าค่อนข้างทรงตัวนะคะแต่ว่าถ้าเป็น quarter on quarter อย่างที่บอกคือคิดว่าน่าจะสามารถเติบโตได้เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยถ้าให้มองในส่วนของภาพใหญ่ๆในรายได้ของปีนี้เนี่ยเรามองรายได้อยู่ประมาณ หกพันเก้าสิบ ล้านเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมาดูแล้วเราอาจจะมีdownside สักประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกไปก็ฐานของไตรมาสสี่ปีแล้วค่อนข้างสูงไตรมาสสี่ปีนี้ก็การฟื้นตัวของความเชื่อมั่นผู้บริโภคมีอยู่แต่ว่ามันช้ากว่าที่คิดไว้เล็กน้อยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราก็เชื่อว่าฐานรายได้ปีนี้อาจจะ downside หรือว่าอาจจะ miss ไปสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ดูแล้วเนี่ยยังเป็นฐานรายได้ที่เป็น record high ได้อยู่ ในขณะที่ตัวโรงงานในเวียดนามนะคะอย่างที่บอกปีนี้ก็เริ่มที่จะเป็นไปตามเป้าแต่ว่าต้องบอกว่าที่ผ่านมาการติดตั้งเครื่องจักรเนี่ยอาจจะช้ากว่าที่คิดไว้สักเล็กน้อยนะคะในส่วนของเฟสที่สองแล้วก็เฟสที่สามแล้วก็รวมไปถึงภาพรวมของเศรษฐกิจในเวียดนามเองที่ปีนี้อาจจะเรียกว่าอ่อนตัวกว่าที่คาดไว้ จี ดี พี เขาอาจจะไม่ได้เติบโตอย่างที่คาดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังการผลิตในเวียดนามของศรีนานาพรในปีนี้เองก็ยังถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะแล้วก็ตัวรายได้เองที่บอกตั้งเป้าไว้สักประมาณบวกลบแปดร้อยล้านเนี่ยก็ดูแล้วก็มีโอกาสที่จะไปถึงได้นะคะอันนี้ก็เป็นเป็นภาพที่เป็นภาพใหญ่ๆแต่ถ้ามาเจาะกันในส่วนของไตรมาสสี่เองอย่างที่น้องบอกไปในส่วนของยอดขายมันอาจจะ soft หรือว่ามันอาจจะ weak กว่าที่เราคาดไว้เล็กน้อยแต่จุดหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะเป็นจุดแข็งได้เลยก็คือในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายต่างๆกับตัว gross margin หรือว่าตัวการบริหารตัวต้นทุนนะคะ ประเด็นแรกเลยเนี่ยเรามองว่าบริษัทเองเนี่ยก็เรียกว่ามีมีมีการตระหนักคือมี awareness ว่าไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะเป็นไปตามที่คาดไตรมาสสี่เริ่มฟื้นช้าๆเพราะฉะนั้นเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเรื่องการทำโปรโมชั่นต่างๆก็ถูกควบคุมมากขึ้นนะคะแล้วก็ลดในเรื่องของการส่งเสริมการขายลดค่าใช้จ่ายก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราก็มองว่า เอส จี แอนด์ เอ หรือว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยไตรมาสสี่เองก็จะไม่ได้สูงมากนะคะประเด็นที่สองก็คือตัว gross margin หรือว่าอัตราการทำกำไรขั้นต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็ตัวเวียดนามเนี่ยมีมีเรียกว่าเริ่มมีสัดส่วนรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การผลิตในเวียดนามเนี่ยเขาต้องบอกว่าเขามี margin ที่ ค่อนข้างดีกว่าประเทศไทยเพราะฉะนั้นพอเบนเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็คาดว่าตัว gross margin ของไตรมาสสี่จะดีกว่าไตรมาสสามนะคะเรามอง gross margin ของไตรมาสสี่อยู่บวกลบอยู่สักประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันดีขึ้นจากไตรมาสสามที่เขาอยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปดจุดเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะประเด็นสุดท้ายก็อย่างที่บอกไปว่าไตรมาสสี่เนี่ยเป็นช่วงของการเฉลิมฉลองนะคะเป็นสังสรรค์ปาร์ตี้ต่างๆเพราะฉะนั้นเรามองว่าตัว snack นะคะตัวเบนโตะซึ่งเป็น flagship product ของเขาเนี่ยตัวสัดส่วนการขายจะทำได้ดีกว่าตัวที่เป็นเครื่องดื่มเพราะว่าเครื่องดื่มต้องบอกว่า ฤดูกาลของเครื่องดื่มก็จะช่วงจะอยู่ในช่วงฤดูร้อนนะคะก็สิ้นปีแบบนี้ snack ขายได้ดีกว่าถ้าเรามาดูในเชิงของ gross margin ของ product mix mix เองเนี่ยก็ตัว snack เนี่ยเขามี margin ที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นพอ blend กันแล้วก็คิดว่าจะทำให้ความแข็งแกร่งของตัว gross margin ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรามองกำไรของไตรมาสสี่จะเป็นการทำกำไรที่เป็นฐาน record high อีกครั้งหนึ่งเติบโตจากไตรมาสสามขึ้นมาเล็กน้อยบวกลบอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทนะคะแล้วก็เราคงประมาณการของตัว forecast ของกำไรในปีนี้นะคะที่ประมาณหกร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาทเติบโต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำฐาน new high ได้ด้วยค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นโดยภาพเนี่ยในแง่ของรายได้เองอาจจะเห็นการเติบโตที่อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะพี่น้อยแต่ว่าจุดสำคัญคงจะเป็นเรื่องของ gross margin นะคะที่ทางบริษัทน่าที่จะทำได้ดีนะคะเมื่อกี้พี่น้อยพูดไปแล้วเนาะตัว SNNP เนี่ย product snack ของเขาก็จะเป็นเบนโตะถูกไหมคะเครื่องดื่มก็จะเป็นตัวของเจเล่ทีนี้แล้วเนี่ยในแง่ของการเติบโตเนี่ยมันก็ต้องมีแบรนด์ขนมแบรนด์เครื่องดื่มใหม่ๆเข้ามาด้วยเนาะอันนี้เราจะเห็นโอกาสในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่ในปีหน้ามากน้อยแค่ไหนคะพี่น้อย
ใช่จริงๆต้องมองแบบว่ามองมองสองมุมเนาะมุมแรกก็คือเป็นเรื่องของตัว product เอ่อที่มีอยู่แล้วแล้วก็เป็น flagship product ต่างๆนะคะก็ทั้งในส่วนของเบนโตะหรือว่าทั้งในส่วนของเจเล่หรือว่าเอ่อพวกขนมขาไก่ต่างๆเนี่ยก็คิดว่าเอ่อการออกแบรนด์ในส่วนนี้แบบใหม่ๆเลยอาจจะยังไม่เห็นในปีหน้าแต่ว่าจุดหนึ่งที่บริษัทจะ implement หรือว่าทำเพิ่มมาก็อย่างเช่นการออกรสชาติใหม่การออกแพลตฟอร์มใหม่นะคะก็อาจจะเห็น sizing หรืออาจจะเห็นแบบรูปแบบของการออก product ใหม่ๆแต่ว่ายังวนเวียนอยู่ในแบรนด์ที่เป็น flagship brand ของเขาอยู่แต่ว่าจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่จะเป็นการแตกลายของตัวธุรกิจนะคะประมาณช่วงสัก เดือนมีนาคือปลายไตรมาสหนึ่งปีหน้าอาจจะเห็นการออกในส่วนของตัว product ใหม่ไปเลยก็คือในส่วนของตัวเสริมอาหารนะคะซึ่งก็ ทางบริษัทเองจริง ทำเรียกว่าทำการศึกษาในตัว product เนี้ยมาสักประมาณปีกว่าๆแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาก็ผ่านพ้นมาหลายขั้นตอนมีการ test ต่างๆมีการขออนุญาตอย.แล้วปัจจุบันก็อยู่ในช่วงของการทำ packaging แล้วก็ทำฉลากอะไรต่างๆก็คิดว่าจะสามารถวางขายหรือว่าวางจัดจำหน่ายได้สักประมาณช่วงปลายไตรมาสหนึ่งปีหน้านะคะซึ่งเราเองเนี่ยวันนี้เราก็ยังไม่ได้รวมเอ่อเอ่อ product นี้อยู่ในประมาณการนะคะเนื่องจากว่าเราเองเรายังไม่ต้องบอกว่ายังไม่สามารถทราบแน่ชัดว่าเอ่อ pricing จะเป็นยังไงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็รู้มาเพียงว่าเอ่อก็จะเป็นในส่วนของการวางตลาดที่ค่อนข้างแมสนิดนึงก็อาจจะวางผ่านร้านสะดวกซื้อนะคะให้เราได้สามารถจับจ่ายใช้สอยหรือว่าบริโภคได้ง่ายขึ้นแล้วก็เขาก็จะมีการออกตัว product ในส่วนของที่เป็นตัวเสริมอาหารลายนี้เนี่ยก็จะเห็น product ใหม่สักประมาณ สามถึงสี่ product ในช่วงปีหน้าด้วยกันซึ่งอันนี้เดี๋ยวช่วงที่ออกมายังไงเราอาจจะปรับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเป้าการขายเป็นยังไงนะคะแล้วก็คิดว่าอันนี้ตอบโจทย์ผู้บริโภคหรือเปล่าแล้วก็จะมีผลต่อประมาณการอย่างไรบ้างซึ่งก็เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นช่วง meeting รอบหน้านะคะ
ค่ะพี่น้อยนั่นก็จะเป็นทางด้านปัจจัยพื้นฐานเนาะของทาง SNNP นะคะทีนี้ในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนคำแนะนำสำหรับหุ้นตัวนี้เนี่ยพี่น้อยให้ไว้ว่ายังไงคะอีกทั้งถ้าเรามองไปแล้วเนี่ยความเสี่ยงที่เราต้องติดตามสำหรับหุ้นตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าความเสี่ยงก็เป็นความเสี่ยงพื้นฐานก็ก็อย่างเช่นตัว operation ต่างๆนะคะก็เรื่องต้นทุนเรื่องความผันผวนของตัววัตถุดิบหลักนะคะซึ่งที่ผ่านมาต้องอย่างเช่นปีนี้เป็นหลักเลยต้องบอกว่าหลายๆอย่างในหลายๆ commodity เนาะมันก็มีผลต่อตัวตัวเอ่อตัวกลุ่มนี้พอสมควรนะคะก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้องติดตามนะคะรวมไปถึงการบริหารโรงงานในต่างประเทศนะคะที่เราเองอาจจะต้องติดตามเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าเวียดนามเองเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นนะคะปีหน้าอาจจะเห็น full operation เป็นเฟสต่อเนื่องนะคะก็จะต้องมาดูว่ามันเป็นไปตามที่คาดหรือเปล่ารวมไปถึงความผันผวนของเศรษฐกิจผันผวนของค่าเงินต่างๆอันนี้ก็ต้องอัปเดตเช่นเดียวกันนะคะสุดท้ายในส่วนของเรื่องประเด็นของ อี เอส จี นะคะก็อาจจะเป็นคำถามแหละช่วงนี้เรา โฟกัสกันเรื่องนี้พอสมควรนะคะก็ต้องบอกว่าตัวศรีนานาพรหรือว่า SNNP เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าในรอบปีนี้นะคะเขาไม่ได้ถูกจัดอยู่ในตัว Set อี เอส จี Rating นะคะแต่ว่าทางบริษัทเองก็อยู่ในช่วงของเรียกว่าการทำเอ่อเรียกว่าการทำตัวเป้าการจัดการแบบประเมินของความเป็นหุ้นยั่งยืนเพื่อที่จะสามารถ apply กับตัว อี เอส จี Rating ของทางตลาดหลักทรัพย์ในลำดับปีต่อๆไปนะคะจุดหนึ่งที่บริษัทเองค่อนข้างมั่นใจเนี่ยคือจุดของเรื่องสิ่งแวดล้อมเนื่องจากว่าโรงงานต่างๆก็มีการเอ่อ apply ในส่วนของตัว ไอ เอส โอ ต่างๆมาตรฐานต่างๆแต่ว่ามันก็มีจุดที่จะสามารถ implement หรือว่าเพิ่มเติมได้มากขึ้นซึ่งอันนี้เขาอยู่ในช่วงของการจัดทำแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสังคมหรือว่าโซเชียลต่างๆที่อาจจะต้องมีความเข้มข้นเพิ่มมากมากขึ้นนะคะซึ่งก็อันนี้เดี๋ยวมาเช่นเดียวกันเนาะคิดว่าก็อาจจะเป็นช่วงปีหน้าที่เราอาจจะเห็นความคืบหน้าของของการทำ อี เอส จี ของตัวบริษัทต่อไปนะคะในเชิงของตัว valuation เองก็ต้องบอกว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเซซว่า สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ราคาหุ้นก็เรียกว่าลงไปพอสมควรนะคะด้วยความคาดหวังว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเติบโตปีนี้น่าจะสูงกว่านี้ด้วยแรงหนุนมาจากเวียดนามแต่พอเราเจอเศรษฐกิจเวียดนามเจอ capacity ของโรงงานในเวียดนามที่มันอาจจะไม่ได้ร้อนแรงอย่างที่เราคาดไว้มันก็ไป pressure บนราคาหุ้นนิดนึงนะคะแต่น้องก็เชื่อว่าราคาหุ้นที่ลงมาเนี่ยก็สะท้อนประเด็นลบของตัวเวียดนามไปพอสมควรแล้วถ้าดูจาก forecast เองเนี่ยเศรษฐกิจเวียดนามในปีหน้าก็ควรที่จะ recover นะคะเพราะฉะนั้นโรงงานที่เป็นโรงงานใหม่ในปีนี้ capacity หรือว่าการขายต่างๆคิดว่าน่าจะมีการเติบโตหรือว่ามีการ ramp up เพิ่มมากขึ้นในปีหน้านะคะรวมไปถึง ฝั่ง domestic คือประเทศไทยเองเนี่ยการออก product ใหม่ๆถ้ามันตอบรับหรือว่าตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ค่อนข้างดีเนี่ยมันก็จะสามารถหนุนทำให้ตัว forecast ที่เรามองไว้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้และเราก็เชื่อว่าปีหน้าเองอาจจะยังไม่ได้เห็นการ jump up บน อัตราการเติบโตของตัวกำไรสุทธิสูงอย่างปีนี้แต่ก็เชื่อว่าปีหน้าก็ยังฐานยังสามารถทำฐานที่เป็น นิวไฮของตัวกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็แนะนำซื้อเป็นทยอยสะสมนะคะโดยที่เรามีราคาเป้าหมายของปีหน้าเนี่ยอยู่เอ่ออยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ค่ะอันนี้เราก็อิงมาจากตัวฐาน พี อี อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดสี่ เท่าค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่าจะเป็นทั้งหมดนะคะที่จะปิดท้ายปีของเราในปีนี้นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมีทั้งในส่วนของตัวกลุ่มธนาคารที่ก็อัปเดตกันต่อเนื่องในทุกเดือนนะคะแล้วก็เลือกกันมาในหุ้นของกลุ่ม Snack กับ Beverage สักนิดนึงว่าซีซั่นแบบนี้มีผลบวกหรือว่าผลลบยังไงแล้วก็ทิศทางของปีหน้าจะเป็นอย่างไรต่อนะคะก็สำหรับสุดท้ายนี้ก็น็อตและน้องกิฟเองก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมตลอดปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ขออนุญาตก็อวยพรปีใหม่กันนะคะก็สำหรับปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะปีนี้ก็นักลงทุนหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าตลาดมันเหนื่อยหรือว่าอึดอัดอย่างไรเนาะคิดว่าปีหน้าเราน่าจะมีโอกาสของการลงทุนเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ขออวยพรให้พอร์ตการลงทุนในปีหน้าเจริญเติบโตแล้วก็เห็นแท่งเขียวๆเยอะๆนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
สรุปนะคะว่าขอขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็พบกับรายการของเราในรูปแบบที่น่าสนใจแบบนี้ต่อเนื่องในปีหน้าด้วยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ